สวัสดีครับ อันนี้ขออนุญาตรีวิวบุษบกปิดทอง ทั้งหลังนะครับ เป็นงาน บุษบกไม้สักนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับคำว่า 8 นิ้วนี้คือ 8 นิ้วคูณ 8 นิ้วตรงที่วางพระธาตุนะครับ ส่วนความสูงก็ประมาณเมตร 30 เซนนะครับ ฐานกว้างของบุษบกนะฮะ40 คูณ 40 เซนนะครับ เป็นบุษบกขนาดเล็กสำหรับประดิษฐานหรือวางพระธาตุองค์พระบูชาขนาดเล็กนะครับ เป็นงานที่งดงาม ที่วิจิตรอีกงานหนึ่งของช่างที่มีความพิถีพิถันและก็ใช้ความละเมียดละไมนะครับ แล้ว เป็นงานที่ออกมาแล้ว ทำให้เด่นสง่านะครับ การปิดทองนั้นเนียบเหมือนปิดทองคำแท้นะครับ เป็นงานปิดทองเคนะครับ